สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับนะครับท่านผู้บริหารร้านวัสดุก่อสร้างภาคเหนือทุกท่านนะครับ เข้าสู่ SCG Live ครั้งนี้เป็นครั้งที่
ครั้งที่8
ยังไม่ถึง
เยอะไปเหรอ
ครั้งที่ 5 อยู่
ครั้งที่5นะครับผม
ครั้งที่ 5 มาสู่โปรโมชั่นอันแรกกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับเราต้องขึ้นต้นด้วยสินค้าหนักๆใหญ่ๆก่อนนะครับ ก็คือตัว ปูนเสือกาวซีเมนต์นั่นเองนะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับก็คือเพียงแค่ถ้าลูกค้านะครับจองและก็ซื้อสินค้านะครับตั้งแต่ 20 ถุงขึ้นไปนะครับรับเสื้อช่างตัวเสือกาวซีเมนต์ไปเลย 1 ตัวนะครับ
ครับ
เพียงแค่ต้องสั่งซื้อผ่านระบบพร้อมพัดแล้วก็รับสินค้าภายในวันที่7ถึง15 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับอ้าวโปรโมชั่นต่อไปเลยโอ้โหคุยตัวนี้นานกันไปแล้วนะลืมเลยนะครับมีอีก
ครับ
3-4 ตัวของผมนะครับ
ครับ
ตัวต่อมานะครับตัวหลังคาลอนคู่กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับท่านที่พลาดโอกาสไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกคือทำไมลอนคู่กลับมาบ่อยเพราะว่าอย่างนี้ฮะ ตอนนี้พอดีผมคุยกันมาแล้วทางบัญชีแจ้งว่ารบกวนให้ลูกค้าจองสิทธิ์นะครับแล้วก็รับผลประโยชน์เท่าที่จองเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมเลยต้องเอามาบ่อยหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าใครเกิดจอง 6,000 แล้วรับ 10,000 เนี่ยอย่างที่เราเคยบอกไปว่าจะได้ตอนนี้มันไม่ได้เลยนะ มันต้องจองเข้ามานะ จองเข้ามาก่อนแล้วก็รับสินค้าตามที่จองนะครับ
เอา ถ้าสมมติสัปดาห์ที่แล้วผมสั่งไป 6,000 นะ
เดือนนี้วันนี้ก็สั่งเพิ่มอีกถ้าคิดว่าเดือนนี้มียอดวันนี้
ถ้าผมจะรับ 10,000 ผมต้อง F เพิ่มอีกเท่าไหร่
เพิ่มอีก 4,000 ก็ได้
อ๋อวันนี้ก็ F เพิ่มอีก 4,000เนาะ
หรือเพิ่มอีก 6,000 มันก็ได้เผื่อๆไว้ได้สักหน่อย1,000 2,000แผ่นไม่เป็นไรนิดหน่อยนะครับก็
ครับผม โอเค
สั่งเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับสินค้ากลุ่มลอนคู่นะครับทุกสีนะครับ
ครับ
ผลประโยชน์นะครับซื้อขั้นต่ำ 3,000 แผ่นจนถึงสูงสุด 10,000 แผ่นรับผลประโยชน์เงินคืนเข้า wallet 9,000 บาทนะครับรับสินค้าได้ทั้งเดือน
ครับ
ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับผลประโยชน์ทั้งหมดคืนเงินเข้า e-wallet ของท่านนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์ชื่อร้านและพิมพ์ด้วยรหัส RT ตามด้วยจำนวนแผ่นที่ต้องการเข้ามาเลยนะครับโปรโมชั่นต่อไปเลยนะครับ โปรโมชั่นที่ 3 วันนี้นะครับซุปเปอร์บอร์ดมาแล้วนะครับตัวขายดีของเรานะครับตัวซุปเปอร์บอร์ด 4-6 มิล ไซส์ไหนก็ได้นะครับเพียงแค่ซื้อครบ ทุกๆพาเลทรับเสื้อนี่ไปเลย
โอ
หูพัดนะครับพาเลทละ2ตัวนะครับนี่สวยๆเลยตัวนี้นะครับโปรโมชั่นต่อไปมาเลยนะครับ
้
ยังอยู่ในกลุ่มของสินค้าของ Smart Board Smart Wood นะครับตัวนี้เป็นตัวไม้ระแนงลายไม้นะครับ ไม้ระแนงลายไม้ครับซื้อทุก1พาเลทรับเสื้อเหมือนกัน2ตัวนะครับเฉพาะ รุ่นลายไม้เท่านั้นนะครับพิมพ์ชื่อร้านและตามด้วยรหัส EV แล้วตามด้วยจำนวนพาเลทเข้ามา1พาเลทประมาณ880แผ่นเท่านั้นเองนะครับก็เหมือนเดิม1พาเลทรับเสื้อ คูพัด2ตัวเช่นเดียวกันก็มาได้เลยนะครับตัวต่อไปนะครับ SCG Cement Board ตัวนี้กลับมาอีกครั้งนะครับจริงไม่ได้กลับมาแล้วผมมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะโปรโมชั่นมีทั้งหมด3เดือนคือตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนเลยนะครับสำหรับ การซื้อสินค้ากลุ่มซีเมนต์บอร์ดนะครับได้รับผลประโยชน์คือเงินคืนเข้า wallet นะครับสูงสุดถึง 1,500 บาทนะครับก็ซื้อขั้นต่ำก็คือ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทเนี่ยได้100 บาทนะครับถ้าซื้อ 100,000 บาทเนี่ยก็คือรับไปเลย 1,500 บาทสะสมยอดได้นะครับ3เดือนเต็มๆไม่จำเป็นต้องซื้อเดือนเดียว 10,000 ไม่จำเป็นต้องซื้อเดือนเดียว 100,000 ซื้อครบ3เดือนสะสมกันไปเลยชิวๆนะครับรับไปเลยสูงสุดถึง 1,500 บาทนะครับ กรณีซื้อถ้าซื้อ 200,000 อ่ะได้เท่าไหร่
3,000
ถูกต้อง
สินค้าตัวนี้ก็คือ Acrylic Partition นะครับ
นะครับ เป็น partition กันนั่นเอง
ใช่ครับเป็นสินค้าของชิงโคไลท์นะครับที่ปกติเราจะเป็นตัวแผ่นโปร่งแสง
นะครับ อือฮึ อ๋อคือวัสดุโปร่งแสงอย่างดีเลย
ที่มาต่อ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับซึ่งตัวที่ขายดีเราจะเป็นรุ่นที่เป็นตัว 80x60
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับที่ขายดีมากๆนะครับ
ก็คิดว่าทุกร้านเนี่ยมีวิธีการป้องกันอยู่แล้วแต่ตัวนี้เพิ่มของความสวยงามเข้ามา
ครับ ครับ
ก็บอกได้เลยครับตัวนี้เป็นสินค้าคุณภาพนะครับเพราะเป็นหนึ่งในธุรกิจของ
ครับ
SCG Chemical
อยู่ในบริษัทเครือของเรานั่นเองนะครับรับรองคุณภาพโดยของชิงโคไรนะครับเป็นตัวโปร่งแสงอยู่แล้วนะครับใครที่สั่งไม่ทันยังไง
ใช่ครับผม ใช่ครับ
capture ไว้เดี๋ยวเราไปโปรโมชั่นที่2กันเลยนะครับ
ได้ครับ
ตัวนี้เป็นตัวลวดผูกเหล็กนะครับกับลวดเชื่อมตัวนี้มา
ขายดีมากๆเลย
บ่อยเหมือนกันนะตัวนี้นะครับ
มาบ่อยครับวนเวียนกันมาอยู่
นะครับราคาพิเศษเหมือนเดิม
ไม่กี่ตัวใช่ครับ
นะครับ
แต่วันนี้นะครับเรามีสินค้าที่เป็นราคาพิเศษนะครับ
ครับ
ตัวลวดผูกเหล็กมาตรฐานก็คือลวดเต็มของเรานะวันนี้มาถึง2ขนาดนะครับ
ครับผม นะครับ
ปกติจะมาขนาด 2.5 กิโลกรัม
ครับ
วันนี้พาพี่ชายมาด้วย
มาตัว5กิโลมาด้วย
5 กิโลด้วยนะครับราคาพิเศษก็คือ 2.5 กิโลกรัมเนี่ยราคา 63 บาทนะครับแล้วก็ส่วนราคา
ครับโอเค
5 กิโลกรัม
20 กว่าบาท
126บาท ต่อขดนะครับ
นะครับเชื่อมก็
ราคา
Top Steel เนาะของเป็นยี่ห้อท็อปสตีล
ใช่ครับ เป็นของ SCG เช่นกัน
นะครับตัวนี้เรามีทั้งหมด2ขนาดด้วยกันคือมี 3.2 มิลลิเมตรนะครับราคา860 บาทต่อลังนะครับแล้วก็ขนาดที่เป็น
ใช่ครับ
2.6 มิลลิเมตรนะครับคือ920 บาทต่อลังเข้ามาได้เลยนะครับ
ใช่ วันนี้ราคาพิเศษถูกกว่าราคาปกติในพร้อมพัด
ส่วนพรุ่งนี้พิเศษกว่านี้อีกถูกกว่านี้อีก
ไม่มีครับ
อ๋อไม่ใช่เห็นวันนี้พิเศษแล้วพรุ่งนี้พิเศษกว่า
ราคาวันนี้ถูกกว่าราคาในพร้อมพัดลังละ 20 บาท
โอเค อ๋อถูกกว่าในพพัดอีก
ใช่ครับถูกต้อง
อ๋อโอเคเฉพาะโปรโมชั่นไลฟ์เท่านั้น
ต้องจองสิทธิ์มานะครับ
ขออนุญาตย้ำโปรเดิมก่อนนะฮะโปรเดิมนะฮะอย่างที่บอกนะฮะเมื่อปลายเดือนแล้วเนาะผมบอกผมจะต่อโปรให้พี่เบิร์ตนะครับเก็บยอดสินค้ากระเบื้อง
อ่า ครับ ใช่
CPAC ครับนะฮะตั้งแต่วันที่1ถึง31 พฤษภาคม
พฤษภาครับ
นะครับยอดเนี่ยนับทุกสีทุกรุ่นนะครับทุกสีทุกรุ่น
ต้องเน้นนะทุกสีทุกรุ่นนะฮะ
ทุกสีทุกรุ่นนะฮะ
ครับ
12,000 แผ่นรับ e-wallet คืน 2,500 บาท
ครับผม
นะครับแล้วก็เมื่อถึง 20,000 แผ่นรับคืน
ใช่
20,000 บาท6,000 บาทขออภัยครับ
ครับ 6,000 บาท 6,000 บาท
6,000 บาทนะครับขออภัย
ครับผม
6,000 บาท 20,000 แผ่นรับคืน 6,000 บาท
และสะสมยอดซื้อกระเบื้องซีแพคกลุ่มสีพิเศษนะครับ
พิเศษเพิ่ม
กลุ่มสีพิเศษนะครบ
นี่เพิ่ม
10,000 แผ่นรับเงินคืนอีก 5,000 บาทนะครับผม
5,000 บาทนะครับอันนี้เพิ่มขึ้นมาเนาะเหมือนเดือนแล้วนะฮะเหมือนเดือนแล้ว
ทั้งหมดจะโอนเข้า e-wallet เท่านั้นนะครับ
ถูกต้องนะฮะถูกต้องอันนี้ย้ำโปรนะครับคือปลายเดือนที่แล้วผมไม่ได้ย้ำเรื่องสีพิเศษนะพี่เบิร์ต
นะ ถูกต้อง ครับ
เดือนนี้มาย้ำเลยนะว่ามีของตัวสีพิเศษเหมือนกัน
เข้ามาด้วย
นะฮะเหมือนกัน
ดูด้านล่างเลยนะครับ
และ ไม่พอพี่เบิร์ตไม่พอผมเพิ่มให้
ครับ ยังไม่พออีก
เพิ่มให้สำหรับสีพิเศษนะสีพิเศษนะฮะ
สีพิเศษสีพิเศษ
ลองดูสีพิเศษนะฮะมีโปรเพิ่มให้พี่เบิร์ต
ครับผม
เมื่อครบ 6,000 แผ่นนะครับแต่ต้องจองสิทธิ์วันนี้พี่เบิร์ตนะจองสิทธิ์วันนี้เท่านั้น
เท่านั้นนะ
6,000 แผ่นเท่านั้นนะฮะ 1สิทธิ์
รับทันที
หมอนนะฮะหมอนเป็นยังไงเป็นตัวนี้นะฮะเป็นตัวนี้พี่เบิร์ต
เราถือโชว์ให้
นะครับตัวนี้ซึ่งตัวนี้เขาแปลงร่างได้นะฮะแปลงร่างเป็นหมอนรองคอได้พี่เบิร์ตนะเหมือนอย่างในรูปเลย
ครับผม
นะครับเหมือนอย่างในรูปเลยนะฮะ 6,000 แผ่นนะฮะ1สิทธิ์ 6,000 แผ่นนะฮะ
ต้องจองวันนี้เท่านั้นนะครับ
จองวันนี้เพราะว่าต้องบอกว่าตัวนี้มีจำกัดนะครับตัวนี้มีแค่15 สิทธิ์
วันนี้เท่านั้นนะ ครับ ครับ
นะฮะ15สิทธิ์นะฮะยังไงจองสิทธิ์เข้ามาก่อนไปโปรต่อไปนะฮะพี่เบิร์ตโปรต่อไปเป็นยังไงครับพี่
ครับ ในเมื่อเรามี
ซีแพค
ราคา CPAC ไปมุงแล้วนะฮะผมขอแนะนำนะรางน้ำตะเข้อลูซิง SCG นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้พิเศษจริงๆฮะปกติเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเป็นราคาที่แบบว่า แบบเราหั่นขึ้นราคามาเลยว่าวันนี้ราคาพิเศษ295 บาท
ถูกต้องครับ
นะเป็นราคารวมแวตแต่ที่พิเศษกว่านี้คือเฉพาะที่สั่งเข้ามาในวันนี้เท่านั้นนะฮะซื้อครบทุกๆ20 ท่อนจะได้รับเสื้อช่าง5 ตัวทันทีนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
งั้นเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตก่อนนะครับผม
ขอตัวละ ครับผมแล้วยังไงพบกันสัปดาห์หน้านะครับวันพฤหัสหน้าครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณนะครับ ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย